มาแล้วครับทุกคนครับเป็นวันที่พี่ตื่นเต้นมากนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้เป็นวันดีเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังนะครับว่ากว่าจะได้รถคันนี้มาเราผ่านอะไรมาบ้างดูด้านดูนะสีแดง คันนั้นก็สีแดงครับแล้วก็อีกคันหนึ่งก็กำลังจะรอทำสีแดงอันนี้ spoil คลิปใหม่สำหรับใครที่แบบว่าสังเกตดูนะครับผมตั้งแต่ลอนลงมานะแม่งโคตรเท่นะครับข้างหน้ามันจะยาวนะครับอันนี้ก็เป็นแบบว่าสไตล์เอกลักษณ์ของ
Okay.
z สี่ นะครับเดี๋ยวเราไว้รีวิวข้างในกันพี่จะไปแบบซิ่งเปิดประทุนอะไรเงี้ยน้องๆมากับสาว พี อาร์ อย่างนี้ เดี๋ยวไว้พี่รีวิวให้ทุกคนดูนะครับแต่ก่อนอื่นเราจะให้พ่อนะครับในการเปิดประเดิมคันนี้นะครับทุกคนครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับไปนั่งเลย กุญแจครับกุญแจอ่ะ ไปกุญแจไม่ต้องใช้ก็พัสตาร์ทเหมือนกันเลยกับแค่ไอ้ติดรถเฉยๆนะครับเชีย
ได้เหยียบเบรกเหมือนกัน
อ่าแล้วก็พัสตาร์ทเหมือนกันเลย เย็ดลูก รอคันเร่งนี้รอคันเร่งหน่อย ทุกคนดูครับ เสียงท่อโคตรสุด ท่อนี้ประมาณแบบหกหมื่นนะครับ คันนี้คือแบบแต่งมาครึ่งล้านนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับเจอปัญหาจะเปิดประทุนแต่ลืมพับข้างหลังเก็บนะครับโอ้โห คันนี้นะครับผมก็เป็นแบบว่ารถยุโรปคันแรกในชีวิตพี่เองนะยังยังไม่ได้ท่าขึ้นเฟี้ยวๆเลยครับเราก็เป็นนะครับผม บี เอ็ม ดับเบิลยู z สี่ นะครับอันนี้นะครับทุกคนลองสังเกตดูภายนอกก่อนนะทุกคนดูภายนอกก่อนนะครับอันนี้คันนี้ก็แต่งมาค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับจริงๆถ้าเป็นทรงเดิมๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปีเก่าหรือปีใหม่ในความคิดพี่นะพี่รู้สึกว่าทรงมันไม่ค่อยสวยนะต้องไปใส่ชุดแต่งนะครับอันนี้ก็เป็นชุดแต่งโลเวนอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผมโลเว่นนะครับทุกคนก็มีการใส่พวกเคปลง Kevlar พวกนี้นะครับเนี่ยครับกระจงกระจกอย่างเงี้ยนะครับผมก็ Kevlar นะครับนะครับผมท้ายอันนี้ก็เป็นการใส่ท้ายแต่งเข้ามานะครับ Kevlar แท้ทั้งคันนะครับเออแล้วก็สองที่นั่งเปิดประทุน จริงๆว่าจะถ่ายเปิดประทุนให้ทุกคนดูอยู่นะครับแต่แม่งนี่นี่แล้วก็ที่เด่นๆนะครับเราจะพูดเฉพาะที่เด่นๆละกันอันนี้ก็จะเป็นเบรกนะครับอันนี้พี่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นเบรกของอะไรรู้แต่ว่าแพงนะครับเบรกก็ประมาณสัก สองแสนนะครับทุกคนคือแบบแพงกว่า แซด แปดร้อยพี่อะเออแล้วก็ลืมไปเลยครับทุกคนครับเราก็มีการแต่งท่อนะครับผมที่เราแต่งก็เป็นการแบบแต่งท่อ Kevlar นะครับส่วนหลักๆที่เห็นกันจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองขึ้นแบบสปอร์ตดูนะทุกคนนะครับปึ๊บเราต้องแบบนี่ครับผมเราต้องแบบว่าเอาเข้าเอาขาขึ้นไปข้างหนึ่ง ฟืบ จับพวงมาลัยปั๊บอีกข้างตามมา นี่ก็รู้สึกว่าพอดีนะครับผมสำหรับพี่นะรู้สึกว่าพอดีนะครับที่สูงกว่าประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบวกได้อยู่นะทุกคนคันนี้นะครับผมพี่ก็มีแผนนะครับจะเอาไปแต่งเพิ่มอยู่นะแต่เอาเป็นว่า
Okay.
เฮ้ยกูตกใจเลย แต่เอาเป็นว่า แต่เอาเป็นว่าจะแต่งอะไรนะครับรอดูนะทุกคนนะที่มีในใจละแต่สีแดงอยู่แล้วนะครับดูครับดูแต่เสื้อก่อนนะสีแดงแป๋มวัดดวงอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปถ่ายตอนขี่เล่นดูนะว่าจะได้ feeling แบบไหนนะทุกคน ฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผี ออกรถมาใหม่นะครับแต่ทางเข้าบ้านนี่มันคือว่ารถพี่นะครับยังแบบคือรถมันต่ำมากนะครับทุกคนถ้าขับอยู่บ้านนอกเรานี่แบบว่ารถคู่นะครับดูทางเข้าบ้านพี่นะครับอันนี้ก็เป็นแบบว่าลูกกระจอกที่จ้างมาทำทางเข้าใหม่นะครับให้รถเราผ่านไปได้ครับผมต่ำจริงทุกคนดูโอ้โห ต่ำมากครับนี่นะครับทุกคนครับวิถีอีสานบ้านเฮานะคือแม่พี่จะพลาดได้ไงวะออกรถทั้งทีนะครับซอยจุนะครับผมวันสำคัญต่างๆพวกนี้ก็ต้องซอยจุนะครับ เสือร้องไห้ครับผมโอ้ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง นะครับ อืมขมมากอันนี้วิธีการกินผักของเรานะครับทุกคนครับ อืม เดี๋ยวเราจะมารีวิวแบบว่าฟิลแบบการขับขี่รถยุโรปครั้งแรกของพี่นะครับสำหรับ บี เอ็ม คันนี้นะครับฟึบนะครับพอเข้ามานั่งเนี่ยอย่างกับนั่งในถ้ำครับทุกคนครับเพราะว่ามันต่ำมากนะครับทุกคนต่ำจริงนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือว่านะครับเราจะมองแบบกระจกรถนะครับผมซ้ายขวาได้แบบได้ชิลนะแล้วก็ตัวรถนะครับมันแบบข้างหน้ายาวเนาะเออเราก็ต้องกะระยะมันให้ดีๆนะครับพี่ก็รู้สึกว่า อู้ก็รู้สึกว่ารอบรถมาไวดีนะครับก็รู้สึกว่าเหมาะสำหรับสายซิ่งได้อยู่นะครับคันนี้แต่จริงๆนะครับสาเหตุที่พี่ซื้อคันนี้ก็เพราะว่าแบบพี่อยากเปิดประทุนนะครับอยากแบบรับลมชิลๆบรรยากาศดีๆอะไรเงี้ยนะทุกคนครับลองลองมองดูครับผมลองมองข้างนอกดูนะครับว่าต่ำจริงต่ำมากครับทุกคนดู ฟิวกันขับไปด้านนอกนะครับ แนะนำนะไม่เหมาะกับบ้านพี่เท่าไหร่นะครับสำหรับอ่า z โฟร์ คันนี้นะครับเพราะว่าหลุมเยอะนะครับเราจะเหินไม่ได้นะครับต้องขับในเมืองอะไรเงี้ยนะครับพัทยาอย่างเงี้ยกรุงเทพอย่างเงี้ยนะทุกคนตอนนี้เรามาเขาอ่ะก็คิดเอาละกันเออแล้วก็นะครับหลังจากที่พี่ขับแต่รถญี่ปุ่นมาใช่ป่ะทุกคนพอมาขับรถยุโรปนะไฟเลี้ยวอ่ะมันอยู่ซ้ายมือเว้ยแบบว่ารู้สึกว่าไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับแบบทีแรกๆก็ตีผิดนะครับแต่หลังๆนี่ถนัดละตอนนี้ถนัดละเอ๊โคตรเท่ครับคันนี้อย่างหล่อปึ๊บ โอ้ เสียงท่อนี่ก็อันนี้ก็เป็นท่อแต่งนะครับทุกคนครับท่อแต่งแบบอย่างลั่นนะครับโอเคเดี๋ยวเราขับออกจากหมู่บ้านก่อนเอาจริงนะรู้สึกว่าตอนเรานั่งในรถนะครับอันนี้พี่ไม่ได้ยินเสียงประทุนไม่ได้ยินเสียงหลังคาเลยนะสำหรับใครที่แบบเม้นมาได้ยินได้ยินนะครับแต่ว่าจะมีแบบเสียงลมนะครับเสียงปกติของรถเลยเนาะตรงหน้าต่างมันนะมันจะเป็นกลไกสองฝั่งละสองสองนะครับเห็นสองประตูแต่หน้าต่างมันมีทั้งหมดสี่อันอะมันก็แบบถ้าเราปิดประตูไม่สนิทอะไรเงี้ยก็จะมีเสียงลมเข้ามาบ้างอะไรเงี้ยนะทุกคนแต่ว่านั่งในรถนี่เสียงท่อนี่แทบไม่ได้ยินนะครับผมเอ้ยได้ยินได้ยินได้ยินแต่ว่าไม่ได้ลั่นอะไรขนาดนั้นนะทุกคนเดี๋ยวพี่ก็มีแผนจะเอาไปแต่งด้านในเพิ่มอยู่นะทุกคนนะครับแต่งฟงแต่งไฟอะไรเงี้ยแต่สียังไงก็ต้องเป็นสีแดงอยู่แล้วนะครับข้างนอกเราอะมีทางให้เหินนะครับเอาจริงเพราะว่าทางโค้งมันเยอะหลุมก็เยอะครับกล้าซิ่งไม่กล้าซิ่ง อืมนี่นี่ลองฟังเสียงดูทุกคนประมาณนี้เลยครับ เอาจริงนะครับคือแบบว่าบ้านพี่ก็กว่าจะได้รถคันนี้มานะครับผมบ้านพี่ก็ไม่ได้รวยนะครับพี่ก็เป็นแค่แบบเด็กอีสานคนหนึ่งแล้วกันเนี่ยนะครับกว่าจะได้มาแต่ละอย่างนะครับเวลาที่พี่เอารถคันไหนมาทำคลิปซื้ออะไรอะไรพวกนี้นะครับก็มาจากการที่พี่ตั้งใจทำงานหาเงินมาเองทั้งนั้นนะครับผมไม่ได้ขอพ่อกับแม่เลยนะทุกคนเพราะว่าเราแบบคือมันมันไงเกิดนะครับพ่อกับพ่อกับแม่ให้ไม่ได้นะครับผมเราอยากได้อะไรเราก็ต้องสร้างต้องหามาเองนะครับวันนี้พี่ก็ดีใจมากๆนะครับผมที่ได้ ขับคันนี้สักทีนะครับทุกคนครับพี่ก็ชอบ body รถคันนี้มากนะครับถือว่าเท่สวยเลยล่ะครับทุกคนชีวิตพี่นะครับปีที่แล้วก็ผ่านอะไรมาเยอะนะครับเสียเงินไปกับบิตคงบิตคอยอะไรเงี้ยเยอะมากๆนะครับทุกคนครับตอนนั้นคือเงินเก็บนี่คือหมดเลยนะครับเพิ่งจะมาตั้งตัวปีนี้แล้วก็ออกรถคันนี้มานะครับแล้วก็มีบิ๊กไบค์อีกคันหนึ่งครับที่ต้องเอาไปดูแลรักษาแล้วก็ทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับสำหรับใครที่แบบว่าหาเงินมาเองอะไรเงี้ยนะครับอยากจะลองขับรถยุโรปดูก็จัดมือสองเลยครับมือสองนี่ค่อนข้างจะคุ้มกว่านะครับเราจะได้รู้ feeling ไงอย่างคันนี้นะครับพี่ตั้งใจว่า พี่จะขับใช้ประมาณสัก สองปีแล้วกันนะครับแล้วพี่ก็จะให้เป็นของพ่อไปเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับแล้วแต่เลยว่าพ่อจะเอาไปใช้เอาไปขายอะไรเงี้ยนะครับพี่ก็จะเปลี่ยนคันใหม่ครับผมสำหรับตอนนี้นะครับใครที่ถามว่าพี่ทำอะไรอยู่บ้างนะครับจริงๆปีนี้พี่ก็กลับมา stream ด้วยนะครับ stream อยู่ TikTok นะครับไปติดตามได้ครับ ช่องแป๋มวัดดวงนะครับแล้วก็ลงคลิปเกมใน YouTube นะครับอาจจะมีคอนเทนต์นอกจอเรื่อยๆนะครับช่วงนี้อยากดูอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่มาได้เลยอยากมีรถคันนี้นะครับอันนี้พี่จะแนะนำแล้วกันนะครับอยากมีรถคันนี้ต้องทำไงนะครับผมพี่จะไม่สอนให้เก็บตังค์แล้วกันนะครับแต่พี่จะบอกว่าให้เรารู้จักหาเงินนะครับผมหลายๆช่องทางนะครับอันไหนแบบผิดกฎหมายก็อย่าไปยุ่งนะครับทุกคนครับผมที่สำคัญที่สุดที่พี่อยากจะบอกก็คือว่าต่อให้เรานะจะหาเงินมาได้เยอะเท่าไหร่นะครับผมหาเงินมาได้มากแค่ไหนอะเราต้องรู้จักแบ่งเงินเป็นส่วนๆนะครับเก็บไว้เป็นส่วนๆนะครับของพี่ก็จะเป็นเงินซื้อความสุขซื้อความฝันเงินใช้จำเป็นทุกเดือนนะครับผมรายจ่ายจำเป็นเงินฉุกเฉินนะครับเงินสำรองเงินทำบุญอะไรพวกนี้นะครับพี่จะแบ่งเป็นส่วนๆไว้เลยนะครับหาเงินได้ก็ไม่สำคัญเท่ากับเก็บเงินเป็นหรอกครับทุกคน
Okay.
นี่คือที่เก็บรถชั่วคราวนะครับพอดีว่าพี่ก็กำลังแผนจะสร้างโรงรถนะครับทุกคนครับแผนไว้แบบเก็บบิ๊กไบค์เก็บรถมิวอง MU-X เก็บน้อง บี เอ็ม ของพี่อะไรเงี้ยนะครับเป็นห้องกระจกนะครับผมติดกล้องวงจรปิดสี่ทิศเลยนะทุกคนนะครับตอนนี้เราก็ต้องเก็บรถแบบนี้ไปก่อนนะเราต้องเก็บรถแบบนี้ไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวไก่มันจะแบบมาสะกิดนะครับทุกคนครับผมพี่ก็มีแผนว่าจะเอารถไปแต่งนะครับถ้าใครอยากดูคลิปเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถอีกอะไรเงี้ยนะครับก็กดไลค์คอมเมนต์กันมานะครับผมคลิปหน้าพี่จะพายายไปซิ่งนะครับทุกคนครับรอติดตามกันด้วยฝันร้ายเห็นผี
Okay.
ฝันดีก็เห็นผีครับ